สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี หลังจากที่หิมะตกนะครับ ดูบรรยากาศครับ ตอนนี้มีแต่ความหนาวเย็นครับ เป็นไอแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ ปกคลุมไปด้วยหิมะ บริเวณนี้แต่ก่อนก็เป็นที่ปลูกมันนะครับ ตอนนี้มีแต่หิมะทั้งนั้นเลยครับ ที่เป็นเหมือนกับเป็นไอขึ้นก็คือไอความเย็นของหิมะนะครับ ที่ปกคลุม อีกนานครับกว่าจะละลาย ตรงนี้ก็มีแต่หิมะเต็มไปหมดครับ บรรยากาศ มีแต่ความหนาวเย็นครับตอนนี้ เหมือนกับว่าเราอยู่ในช่องฟิตเลยครับ ช่องฟิตใหญ่ๆ แช่เย็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิประมาณลบสององศานะครับ หนาวนะครับบรรยากาศ นี่ก็สวนโสมครับ เป็นเหมือนกับเป็นหมอก เป็นหมอกไอความหนาวเย็นนะครับ นี่ก็หิมะ ยังไม่ทันละลายครับ อีกนานครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักก็จะมีหิมะตกใส่อีก ไอ้ส่วนที่ตรงนี้มันไม่ได้ละลายเองครับ เพราะว่าผมได้เอารถเกตออก แต่ตอนนี้มันแข็งครับ ระวังเดินแล้วต้องระวังครับลื่น ลื่นมากครับ นี่ก็บรรยากาศบริเวณสวนโสมครับ ไม่มีอะไรเลยครับสวนโสมแห้งเหี่ยวหมด เพราะว่าเจอความหนาวเย็น บรรยากาศ วันนี้ก็ สวัสดีปีใหม่ครับ วันที่หนึ่ง ปีสองพันยี่สิบสี่แล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข เงินทองไหลมาเทมาครับ ปีใหม่ เดินทางไปไหนปลอดภัย คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกคนครับ การงานการเงินเจริญก้าวหน้า ทำมาค้าขึ้น รวยๆเฮงๆปังๆครับ นี่ครับผมก็ได้แต่เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆเห็นครับ เป็นทุ่งหิมะ ยามเช้าครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ และคอมเมนต์เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับผม